Let me in, yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Tom and Jerry นะครับ เกมที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Google Play ของไทยนะครับ ผมเลยแบบลองโหลดมาเล่นดู ว่ามันสนุกไหม เพราะที่ผมลองเล่นดูก็ตัวเกมก็ประมาณ Dead by Daylight ไม่ก็ Identity V ครับ มันเป็นแบบไล่จับกันนะ ไม่อย่าพูดมากเลย ไปเริ่มดีกว่า กดไปคลาสสิก คลาสสิก เลือกเป็นหนู เริ่มจับคู่เลย ไม่มีเพื่อน เพื่อนหาย มาละ กดยืนยัน ท่าทางเหมือนบอทท่านผู้ชมเชื่อไหม บอทผมเล่นเป็นตัวนี้ โรบินฮูด นี่ โรบินฮูด กดล็อกไปเลย โรบินฮูด มันเพิ่ม buff ให้เพื่อนได้ตัวนี้ ผมเลยลองเล่นแบบชอบเล่น ไม่ใช่ลองเล่นชอบเล่น มาแล้ว ผมบอกเลยคำเดียวว่าถ้าคนเล่นแมวเป็นอะโคตรนัว เด่นสุดในรอบนี้ เด่นตรงไหนวะ กูจีถึงเด่น
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มีกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางแล้ว
The cat is on site.
เราต้องแบบ เราสีอะไรสีม่วง ทางนี้ยังไม่มีใครเปิด อันนี้มีคนเปิดแล้ว เราไปข้างนอกดูข้างนอกไม่ได้ ชี้อยู่ตรงไหน ชี้อยู่นี่อันนึง โอเค ห้องนี้ห้อง เฮ้ย ตกใจหมดเพื่อนเด้อเฮ้ยจะตก เอาหามึงเออข้างนอกข้างนอก13 13เร็ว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 ข้างนอก 9 8 7 6 5 4 3 2
Move out and grab the cheese.
มีชีตรงข้างนอกอันหนึ่ง ซึ่งผมจะเอาตรงนี้ก่อน นี่ผมบัฟให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนวิ่งเร็วผมเก็บชีสปุ๊บ ผมก็มาประตูที่ใกล้ที่สุด นี่แล้วก็ดัน แมวอยู่ข้างนอกเคดันสบาย ดันสบายเลยครับจังหวะนี้ดันเพื่อนมาช่วยดันคนหนึ่งก็ดีนะเพื่อนทำไม ไม่มาช่วยมาแล้วมาแล้ว ใหญ่เกินเอาประมาณนี้
Teammate pushed wedge of cheese through.
เพิ่งรู้ตัว ตรงนี้อีกอะ เนี่ยข้างบนข้างบน บัฟให้เพื่อน ไม่ตก เพื่อนเอาไว้ไหนอะ ชั้นสอง ได้ กำลังตามขึ้นไป ตรงนี้เหรอ จัดไป แมวอยู่ไหนข้างล่าง เคได้อยู่แมวอยู่ล่างได้อยู่ รอไว้รอไว้เดี๋ยวดันให้เอง
Pushed wedge of cheese through.
ดันชีเดี๋ยวดันชีข้างล่างมีตรงนึงอ่ะ กูดันเองกูดันเอง เคสุดยอดสุดยอด
Wedge of cheese through.
ข้างล่างหนึ่งข้างล่างหนึ่ง ข้างล่างหนึ่ง บัฟให้บัฟให้ อยู่ไหนข้างบนปะไปเพื่อนเร็ว กินอาหาร เฮ้ยกดผิด เพื่อนเร็วเพื่อน แมวเล่นเป็นมาวะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะ อุ้ยแมวมาแล้ว ชิมหายแล้วชิมหายแล้ว ชิมหายแล้ว กูว่าบอทแน่เลย วะ นี่แน่นี่แน่ นี่นี่ ระเบิด เร็วเร็ว ตาแรกชนะเจอบอทหามึงเอ้ย <laughs> แม่ง เจอบอท ทำอะไรวะ จบภายใน4 นาที บอทนะ กลับไปที่ห้องโถงเริ่มใหม่เพราะว่ามันเจอบอท พอเป็นโรบินฮูดเหมือนเดิม พอเล่นเป็นแล้วเราก็จะสนุกกับมัน อุ้ยคนตอนนี้เจอคน ชิบหายแล้ว ตายตายตาย เจอคน จะว่า
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อย่าว่า
มันก็สนุกดีนะ
ตั้งค่าอยู่ไหนตั้งค่า
The cat is on site.
ไปไกลส้นตีนกู เปิดดังๆ ไปไกลส้นตีนกูเลย ฟังเสียงผู้หญิง
ไปไหนเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม พูดนั่นสิ
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
มั่ว
ได้ยินไหมครับ
กูติดมึง
ฮัลโหลครับ เงียบกิ๊บเลย
ทำไมจ๊ะทำไมเหรอจ๊ะ
เงียบกิ๊บเลย
มีอะไรหรือเปล่า
เก็บ
ว่าไงจ๊ะ
เงียบฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
โอ้ ไอ้ควายปิดอะไรทั้งนั้น
ทุกคนได้ยินเหมือนผมไหม
มึง
ทุกคนได้ยินเหมือนผมไหม ไอ้ควาย
มึง
โอ้สัตว์เฮ้ย ตกใจหมดเลย
ติด
ฮัลโหลครับ
อืม
ตอนนี้แมวเป็นงานไหมเนี่ยครับ
อืม อืม มึงต้องการให้กูตอบอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปเลยไปเลยสีเขียวไปเลย รออยู่ รอดันช่วยอยู่อู้แมวมา หลบก่อนเพื่อน ปรับให้แล้วบัฟให้แล้ว จุกเลย เอาบัฟหมดเพื่อนโทษที เออโหตู้เย็น แข็งด้วย เอาชีนหายไปไหนแล้ว
Teammates
จุกไปจุกไป
cheese through.
ก็ย้ายไปสิ
เออ เออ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 
หืม
เอากดผิดเพื่อน อ้าวโอ้ โอ้ เชี่ย
ทำไม
มันจะระเบิด มันจะระเบิดเพื่อน เบิดยัง
อืม
ยังคุยเอ้ย คุยเอ้ย
<laughs>
ตายแล้วตายหาแล้วกูตายหาแล้วกูตายหาแล้วกู แมวแม่งได้อยู่ กูชกให้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเดียวเรียบร้อย เออมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ ไปแล้วไปแล้ว ลงชั้นแรกเลย ไปแล้ว ไปแล้วชีต เจอสองอันหนึ่งเหรอ อันนี้อันแรกไปแล้ว ตามกูเฉยเลย ตามข้างบนดิ ห่วย
อ้าวใครถูกแขวน ตอนนี้กูเจ็บ เรียบร้อยโอเค
Cheese through.
สองและอีกสามปิดกูปิดตู้เย็นก่อน อุ๊ย ปิดไงอะ
A teammate has been caught.
เอ๊ะ อ้าวกูล้ม
A teammate has been tied to a rocket.
กูล้มกูล้ม พยายามจะปิดตู้เย็น เดี๋ยวละ ชี้ข้างบน ข้างล่าง โอเค
เอ้ากดผิด ผิดอัน พอ จุกไปนะ จุกไปนะ
บัมให้แล้วเพื่อน บายดัน ถ้าตรงนี้เสร็จก็ เหลืออันนึง ลืมอัพ skill ไว้นี่ว่ะ
บอกว่า อยาก
มันกูเล่นคนเดียวเลย
อยากเรียนม.ปลายที่นู่น
มองปลายด้วยว่ะ
A teammate has been caught.
มองปลายด้วยอ่ะ เปิดไมค์แม่งไม่ได้ยินอ่ะเสียดาย อ้าว
หืม
โอ้ยเอ้ย จุกไปจุกไปจุกจุก
จุกเลยจุกเลย จุกจุก คุยกับใครวะ
ไม่ต้องอยากเลย
เออมึงคุยกับใคร โอ้ยเอ้ย
อืม
เออ เออเออเออกูตายกูตาย เออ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 
แหมมึงนี่ก็พอพูดปุ๊บก็จะทำปั๊บ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ปีน
ปีนปีน ปีนก่อนปีนก่อน เร็วเออเออ
อืม มันเยอะไง กูถึงไม่เรียนต่อม.4
เออเออเออ เออ
ไอ้เหี้ยตอนกูเรียนนะหน้าม้าก็ไว้ไม่ได้แต่งหน้าก็ไม่ได้
เออแต่งหน้าก็ไม่ได้
เหี้ยอะไรก็ไม่ได้
เออ
เออ เออเออช่วยกูก่อนเออ เออหาม เออ เออเพื่อน มึงใส่ดีเออเพื่อนได้ช่วย ไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้สัส อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ก็กูไม่เคยย้ายกลางเทอมอ่ะ
ไปแล้วหรือ ไปแล้วหรือ มีไหมมีไหม โอ้ จบแล้ว ก็ บ๊ายบายครับแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้า